สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำในการทำ ซอสพริกแดง Red Bell Pepper กับ Green Bell Pepper อันนี้เป็นซอสพริกเขียวนะครับ นี่ซอสพริกแดง ส่วนผสมก็จะมี พริก Red Bell Pepper พริกหยวกพริกระฆังสีแดง ต้นกระเทียม แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็ใส่ fish stock ซึ่งเป็นซอสที่เราจะต้องทานได้หลายๆอย่าง fish stock หรือว่า chicken stock ก็ได้นะครับ ที่จะเอามาเป็นส่วนผสม เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนเปื่อย แล้วเราก็เอาไปปั่น อันนี้ก็จะเป็นพริกสีเขียวนะครับ Red Bell Pepper ส่วนผสมก็คล้ายกัน เดี๋ยวมันเปื่อยแล้วเราก็จะมาปั่น เป็นซอสที่อร่อย เวลาเราแต่งจานแต่งอะไร มันก็จะสวย ก็ส่วนผสมก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยว ตอนช่วงที่เราปั่นเดี๋ยว Uncle Jojnz จะต่อต่อให้ดูว่า ทำยังไง เคี่ยวไปก่อนนะครับ ประมาณสัก อีกสักประมาณสิบกว่านาทียี่สิบนาที เราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เพราะว่าสีมันจะสวยของมันอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปปั่น เดี๋ยวก็จะได้ซอสที่ สวยงาม ครับซอสที่เราก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการปั่นและกรอง เอามาไว้ใช้งาน ครับเราจะเริ่มจาก ปั่นซอสตัวสีเขียวก่อน เปิดฝานะครับ ของร้อนๆนะต้องเปิดฝานะปั่น เปิดฝาแค่นี้กันกระเด็นใส่เรา ครับ อันนี้เราก็จะได้ ซอส พริก เขียวซอสพริกเขียวที่อร่อยที่สุดครับ เราก็จะเอาใส่นี่ เก็บไว้ใช้ เก็บไว้ใช้งาน ครับ เดี๋ยวเราอันนี้เราจะเอาไปล้างก่อนเดี๋ยวก็จะมาปั่นซอสแดง นี่การน็อกซอสเราก็จะมีการเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการน็อกโดยน้ำเย็น โอเค ครับต่อไปเราก็จะปั่นพริกซอสพริกแดงนะครับ Red Bell Pepper Red Bell Pepper Sauce Homemade เราจะไปกด พูดเดียวนะครับมันจะพุ่งไปเลยครับเพราะว่ามันแรง การใช้เครื่องก็ต้องใช้เป็นนะครับเดี๋ยวจะกดรวดเดียวมันพุ่งเลย แค่นี้เราก็ปิดไป ช่วงที่เราเรากดตัวตัวปุ่มเนี้ย เราจะต้องยกตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับเพราะไม่เพราะไม่งั้นมันจะเป็นแรงดันที่แบบมีโอกาสจะพุ่งเลยพอเราพอเรากดปั่นเนี้ย หน้าที่แล้วเราก็ ลง วิธีการปั่นซอสให้ถูกวิธีครับ ใช้เครื่องก็ต้องใช้ให้เป็น ครับเห็นไหมครับเราก็จะได้ซอส ธรรมชาติที่อร่อยและสวยงาม อ่า โอเค ซอสพริกแดงสวยสด ครับ เมื่อเรา ได้สองซอสนี้แล้วนะครับ red bell pepper sauce หรือว่า red cap capsicum นะครับ บางครั้งก็เรียก capsicum บางครั้งก็ red bell pepper ได้หมดเลย ตามที่ถนัดอยากจะเรียก เรามาลองดูว่า วิธีการใช้งาน ของสองสองซอสนี่มันจะออกมาอย่างไงในรูปแบบ สวยงามแบบไหน นี่ แล้วแต่ไอเดียนะครับ อ้าวได้หนึ่งรูปแบบ แล้วแต่ไอเดียของเชฟจะออกมาแบบไหนนะครับ หรือ จะทำอย่างนี้ก็ได้ เราก็จะได้สองสองไอเดีย ตกแต่งอาหาร จากเชฟ Jojnz นะครับ สุดยอดซอส